สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พลังงานการเงินของคุณ ประจำคลิปวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เราจะมาดูเส้นทางการเงิน เจ็ด วันข้างหน้า แบบเลือกกองไพ่นะคะ หายใจลึกๆ ผ่อนคลาย ไหลลง ตั้งใจฟังเสียงของอาจารย์ ปล่อยให้พลังงานของจักรวาล เปิดทางให้คุณค่ะ วันนี้มีไพ่ทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่หนึ่งคือแสงเทียนสีทอง กองที่สองคือควันกำยานสีเงิน กองที่สามคือเกล็ดดาวสีม่วงค่ะ ขอให้คุณเลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุด ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ รับรู้ที่หัวใจของคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ พลังงานของคุณสวยมากค่ะ ช่วงเจ็ดวันต่อจากนี้ มีเกณฑ์เริ่มต้นสิ่งใหม่ ที่ทำเงินได้จริงนะคะ เหมือนจักรวาลเปิดโอกาสให้คุณเจอเงินก้อนเล็กๆ แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ เงินเข้ามาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ส่วนไพ่เดอะซันก็คือความชัดเจนในงานค่ะ แล้วก็ไพ่หกเหรียญนี้นะคะ หมายถึงคนให้โอกาส มีลูกค้าใหม่ หรือคนสนับสนุนค่ะ เปิดใจรับโอกาส อย่ากลัวเริ่มใหม่ คุณมีพลังงานของความสำเร็จในมือแล้วค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ช่วงนี้อาจรู้สึกการเงินช้า เหนื่อย หรือกังวล แต่ช่วงเจ็ดวันต่อจากนี้คือการแก้สมดุลค่ะ สำหรับไพ่ Justice ไพ่นี้นะคะ บอกว่าทีละขั้นทุกอย่างจะเริ่มกลับมาที่ตำแหน่งเดิมค่ะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ หมายถึงเงินจะเข้ามาเร็วแบบไม่คาดคิดค่ะ อย่าล้มเลิก อย่าตัดสินใจเร็วเกินไป คุณกำลังจะผ่านจุดที่ยากที่สุดออกมาแล้วค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ กลุ่มนี้โชคลาภแรงมากค่ะ พลังของ Wheel of Fortune นะคะ ก็คือโชคเปลี่ยนขั้ว สิ่งที่ติดขัดมานานจะเริ่มเดินหน้าค่ะ แล้วก็ไพ่เก้าถ้วยนี้นะคะ หมายถึงสิ่งที่ขอไว้จะสมหวังค่ะ และไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ เงินใหญ่ เงินประจำ เงินมั่นคงค่ะ ให้โฟกัสสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข ความสุขจะดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณเองค่ะ หลับตา วางมือข้างหนึ่งบนหน้าอก บอกกับตัวเองเบาๆว่า ฉันดึงดูดความมั่งคั่งทุกวัน ฉันคู่ควรกับเงิน จักรวาลกำลังส่งโอกาสดีๆมาให้ฉัน ถ้าใครอยากดูดวงการเงินเฉพาะบุคคลแบบละเอียด สิบสอง เดือน อาจารย์เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ จะวิเคราะห์รายรับรายจ่าย โชคลาภ งานใหม่ เงินก้อนใหญ่ และไพ่ที่เป็นพลังงานเฉพาะตัวของคุณค่ะ หรือถ้ารู้สึกว่าการเงินช้า อาจารย์ก็มีวอลเปเปอร์มือถือเรียกทรัพย์นะคะ สามวันเห็นผล และพิธีเทียนเปิดทางการเงิน ทักได้เลยนะคะ อาจารย์อยู่ตรงนี้เสมอค่ะ